อันนี้เป็นร้านทำผมของเมลจังนะคะ ตัวนี้จะเป็น สวิตช์ อันนี้เป็นเสียงปุ่ม นะคะ อันนี้เป็นเสียงน้ำ แล้วก็นี่เป็นกรรไกรตัดผม อันนี้เป็นไดร์เป่าผมนะคะ ไดร์เป่าผมนะ ไดร์ ไม่ใช่ อันนี้เป็นไดร์เป่าผม แล้วก็ อันนี้เป็นอะไรอะ เป็นฝักบัวแหละ แต่เราต้องกดเสียงน้ำ นี่นะคะ อันนี้เป็น แชมพูค่ะ อันนี้จะเปิดปิดได้นะคะ นี่ แล้วก็จะมีผ้าคลุมทำผมนะคะ ผ้าคลุมทำผม แล้วก็ตรงนี้มันจะเป็นเซ็ตกระจก หวีเล็กๆหนึ่งอันกระจกแล้วก็หวีใหญ่ แต่ไอหวีเล็ก แบบนี้นะคะ อันนี้ คือสองอันนี้ไปแทนว่าลูกค้า สามารถถ้ามีเข้ามาเพิ่ม ถ้าได้มา ลูกค้าสามารถ สั่ง F เพิ่มไปได้นะคะ ตัวร้านก็ ถ้ามองในมุมมือสองก็ถือว่าสภาพโอเคนะ เนี่ย นี่นะคะ ตัวร้านนะคะ นี่ นี่นะคะ จะมีสติกเกอร์เจ้าของเดิมเขาติดไว้นิดนึง เครื่องติดครบนะคะ อุปกรณ์ตามที่ถ่ายรีวิวให้ดูนะคะ ถ้าลูกค้ารับได้ก็ซื้อไปก่อน แล้วก็รอ F อุปกรณ์ที่เป็นกระจกเล็กๆอะค่ะ แต่เราให้กระจก ใหญ่ สองอันแทนที่มันขาดไปนะ แล้วก็ส่วนกระจกอะไรเนี่ย รอมา F เพิ่มได้นะคะ